สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์น้องมิ้นนะคะ วันนี้จะพามาชมตัวรถเข้าใหม่นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ เป็น อีซุซุ All New Cab นะคะ ตัวเตี้ยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะรถสภาพใหม่มากนะคะ คุณลูกค้าราคาไม่แรงด้วยสำหรับเจ้าคันปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาค่ะเรามาดูตัวรถกันเลยว่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้อะไรบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้จะเป็นตัว S นะคะสำหรับเจ้าคันนี้เป็นตัว S นะคะ สัญลักษณ์ อีซุ นะคะ จะอยู่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าของเขานะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะแตกต่างกับปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า ไฟนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับคันนี้รถสวยมากนะคะ คุณลูกค้า หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเทานะคะ คุณลูกค้าพร้อมจัดทรงลงล้อมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ มาค่ะเรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ คันนี้จะเป็นสเปคแคปนะคะ ก็คือเป็นแคปเปิดได้นะคะสำหรับคันนี้ราคาไม่แรงเลยค่ะ มือเปิดนะคะจะเป็นตัวธรรมดานะคะ แล้วก็กันสาดนะคะ จะเป็นเดิมๆออกจากศูนย์เลยนะคะ ออกจากโรงงานเลยสำหรับคันนี้เนาะ มาค่ะเรามาดูด้านหลังตัวรถกันเลย ด้านหลังของตัวรถนะคะ คุณลูกค้าคันนี้จะเป็นตัว ดี ดี ไอ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว S นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อยากจะบอกนะคะ คุณลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ รับรองว่าคุณลูกค้าไม่ผิดหวังนะคะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะก็คือเบื้องต้นเรายังไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์ให้คุณลูกค้านะคะ แต่คุณลูกค้าอยากได้แม็กไลเนอร์นะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ มาค่ะเรามาดูด้านในตัวรถกันบ้าง อ่าคุณลูกค้าเรามาฟังโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ โปรโมชั่นของเราอ่าตอนนี้นะคะขับฟรี สี่สิบห้า วันนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็เงื่อนไขง่ายนะคะ คุณลูกค้าใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถกับเต็นท์เราได้นะคะ ทุกๆอาชีพสามารถซื้อรถกับเต็นท์เราได้หมดเลยค่ะ มาค่ะเรามาดูด้านในตัวรถนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ คุณลูกค้าคอนโซลนะคะ จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เบาะนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ กินไม่อยากจะบอกว่ายังอยู่นะคะสำหรับเจ้าคันนี้เปิดแคปได้นะคะ นี่นะด้านในตัวรถคือสวยมากนะคะ คุณลูกค้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามเราได้เลย มาค่ะเรามาดูด้านในตัวรถเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเปิดเลขไมล์ให้ดูนะคะ คุณลูกค้าว่ารถเต็นท์เรานะคะ สภาพดีนะคะ แล้วก็ไมล์วิ่งน้อยนะคะคันนี้นะคะไมล์วิ่งแค่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบหก โลเองนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ออกรถกับเรานะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ คุณลูกค้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้ ที่วางแก้วนะคะ ก็มีให้คุณลูกค้าแล้วก็เกียร์นะคะ เป็นหกสปีดนะคะสำหรับคันนี้ เกียร์ถอยหลังเกียร์อะไรนะคะ ก็คือ ดูดีหมดนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นรูปแบบ ไฟฟ้านะคะ แต่เบาะยังเป็นเบาะธรรมดา เพราะว่าคันนี้เป็นตัว S เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ มาค่ะ เรามาสรุปราคาเจ้าคันนี้กันเลย คันนี้นะคะเป็น All New Isuzu นะคะ Cab Space Cab นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัว ดี ดี ไอ นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อยากจะบอกว่าคุณลูกค้าได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นรถใหม่มากนะคะ สำหรับคันนี้หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ เต็นท์เรานะคะจะอยู่ท่าม่วงนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาหาเราได้นะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า ห้า สี่ หก ค่ะ เซลมินนะคะ ยินดี บริการให้คุณลูกค้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้คุณลูกค้าชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ